บายดี
เขียนจดหมายลาจิมแจ็คต้องแจวจุ๊บจุ๊บจิ้มจู่โจมแจ็คปุ๊บเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้มไม่เคยให้จวบจอยจนจบจริงๆแจ็คเจ็บใจจากจิมจิมจ้าแจ็คจึงอยากจะจบ
นั่นก็คือมิวสิกวิดีโอเพลงจดหมายลาจิ๋มของแจ็คธนพลอาสยามนะคะ จะเห็นว่าฝ่ายหญิงนั้นตั้งหน้าตั้งตาจะหลอกเอาแต่เงินจากฝ่ายชาย ซึ่งแสดงโดยแจ็คธนพลนั่นเองค่ะ ทั้งๆที่ยอมทำทุกอย่างแล้ว แต่ไม่มีอะไรดีขึ้น จนสุดท้ายฝ่ายชายทนไม่ได้ค่ะ จึงคิดหาวิธีที่จะเลิกโดยการเขียนจดหมายไปขอเลิก เพราะขืนทนคบต่อไปก็คงจะหมดตัวแน่ๆค่ะ จึงเกิดเป็นความสงสัยและเป็นที่มาของปุจฉาในวันนี้ว่า การที่ทำดีเท่าไหร่ อีกฝ่ายก็ไม่มีไมตรีตอบรับ ควรทำอย่างไร ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะได้ไปฟังธรรมะดีๆ จากหลวงพ่อเสริมกันแล้วค่ะ ว่าในแง่ของหลักธรรมนั้น การที่ทำดีเท่าไหร่ อีกฝ่ายก็ไม่มีไมตรีตอบรับนั้น ควรทำอย่างไร เชิญค่ะ
ทำดีเท่าไหร่ อีกฝ่ายก็ไม่มีไมตรีตอบรับ ควรทำอย่างไร เราก็เรียกว่าให้มีขันติ ให้มีความอดทน ให้มีความอดกลั้น แล้วก็เรียกว่า สร้างจาคะให้มันเกิด สร้างวิริยะ อุตสาหะให้มันมี แล้วก็นอกจากนั้น สาเหตุที่คนทำดีเท่าไหร่ก็ไม่มีใครตอบรับนั้น ไม่ว่าพระสงฆ์องค์เณรไม่ว่านักศิลปินใดๆต่างๆที่เรียกว่าไม่เกิดศรัทธาถ้าจะพูดภาษาธรรมะของพระพุทธเจ้า เรียกว่าไม่ได้สร้างคุณงามความดี บารมีแต่ชาติปางก่อนอาจจะไม่ได้สร้าง ไม่ได้สั่งสมอบรม ไม่ได้เรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูล ไม่ได้เฉลือเผื่อแผ่ ไม่ได้เอื้ออาทร ไม่ได้ถนอมน้ำใจ ไม่ได้ใช้วาจาไพเราะ กับพรรคพวกเพื่อนฝูง ตั้งแต่อดีตชาติ ก็เลยไม่มีใครตอบยินดีตอบรับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้คนตอบรับพระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่า ต้องมีขันติ ต้องมีความอดกลั้นอดทน แล้วก็ต้องให้มีสติอยู่เสมอ แล้วก็ค่อยทำไปท่านจึงบอกว่า ทำไปวันละนิดชีวิตของพวกเรามันก็จะโปร่งใส กำไรมันก็ค่อยเกิดมา เหมือนกับศิลปินที่จะดังบางคนนั้น ที่เขาโผล่ดังขึ้นมาเสียงไม่ไพเราะ เพราะทำไมจึงมีเสียงอาจจะมีจึง มีชื่อเสียงดังเพราะอะไรเพราะบารมีเก่าเขายังมีเขาเรียกว่าทุนเก่ายังมี เพิ่มทุนเพิ่มบุญเพิ่มกำไร ชีวิตเขาจึงมีการโปร่งใส ในหน้าที่ของเขาจึงขอเจริญพร